จะย,ยังไงวิยกันแล้วรู้เรื่องแล้วข้างบนยังจะเง่าอยู่นะมามอ,าอมาอาด้อาให้ให้เพื่อนๆพืนดูดอาเร็วจะกินก็ล้างจมูกเสร็จแล้วไปนอนกินไอ้ชิหยุดมองหน้าแม่ คือมีงดอีกรอบอาบากอาด้วยอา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 ้าอยออาอาออาอออเอาาอาอาอาเาอาออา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 ออาออาอาามาอนอาออออาอาอาดูนี่าอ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 ออออ มันเยอะไหมมันเยอะไหมอาป่าอ่าด้อ่า<อ>ดูนี่ของเก่าปอเถอะเนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วนะี่ข้านูเสร็จแล้วก็ออกข้าเดียวอาป่า ชีไม่อาตลอดแล้วชีกัน้นหายใจสั่งโดง่งั่งสั่งทีดิอ่ะสั่งทีนึงเลยวนะสั่งโด่งครับนี่โอเคไหมนี่ทีนึงพอกันผู้ชมด้วยง,ยง่ายๆนิดเดียวมาบอกนิ่ทำไมมันทำไมหลอดมันยาวอ่ะ chị cứ gửi đi Được rồi bọc ngay ngay đi đeo bọc non nón, nón đấy